การย้ายราศีของดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะส่งผลอิทธิพลต่อชาวราศีพฤษภอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกเลยครับว่าการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับและก็ดาวเสาร์จะทำการย้ายราศีออกมาจากเรือนราศีธนู เข้ามาสู่ในเรือนราศีมังกรจะส่งผลที่ดีแก่ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะเนื่องจากว่าครับทั้งดาวพฤหัสนะครับเป็นเจ้าเรือนของลาภะนะครับแล้วก็ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนของสุภะกำลังมาเป็นเกษตราธิบดีและลาภะก็ยังมาทับในเรือนของสุภะหรือเรือนแห่งความสำเร็จอีกด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือจุดความสำเร็จของชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นแล้วครับหลังจากที่ดาวทั้งสองนี้นะครับย้ายเข้ามาสู่ในราศีมังกรนั่นเองครับมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนเวลา 2:50 น.นะครับเมื่อดาวพฤหัสของคุณนะครับจากราศีธนูนะครับยกเข้ามาสู่ในราศีมังกรนั่นเอง ต้องบอกได้เลยครับว่าการที่ลาภะมาอยู่ในภพของสุภะในราศีมังกรนะครับมันจะเป็นลักษณะของการที่จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จส่งผลในเรื่องของการช่วยเหลือเกิดขึ้นนะครับทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแม้ว่าดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้จะได้เป็นตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือตำแหน่งต่ำต้อยด้อยค่าก็ตามแต่การที่พฤหัสมาอยู่ในเรือนที่ดีครับคือเรือนสุภะยังไงก็ส่งผลดีกว่าตอนที่ไปอยู่ในเรือนของมรณะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับแม้ว่าพฤหัสจะได้ตำแหน่งที่อ่อนแอนะครับคือตำแหน่งที่เป็นนิดก็ตามแต่ยังไงมันก็ยังได้ผลที่บวกอยู่กับชีวิตของคุณนั่นเองจะเป็นลักษณะของการได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นแม้ว่าจะมักเกิดอุปสรรคก่อนแล้วก็จึงได้รับก็ตามครับแต่ยังไงมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับการย้ายของดาวพฤหัสครับซึ่งต่อมาเช่นกันครับหลังจากวันที่ 5 ธันวาคมนะครับเวลา 8:42 น.ครับดาวเสาร์ของคุณจะยกออกมาจากราศีธนูแล้วเข้าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองของราศีมังกรอยู่ในภพเรือนของสุภะนั่นเองครับบอกได้เลยครับว่าในจังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะที่ดีๆอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเพราะว่าสุภะเป็นเกษตราธิบดี 30 ปีมี 1 ครั้งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะดีๆโอกาสดีๆในความสำเร็จของคุณที่จะส่งผลให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะว่าภพสุภะหมายถึงในเรื่องราวของการที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับภพสุภะหมายถึงในเรื่องของการศึกษาภพสุภะหมายถึงการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอีกด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการที่สุภะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของคุณแล้วล่ะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองครับผมและแถมมีดาวพฤหัสที่มาจากภพลาภะอยู่ในสุภะอีกด้วยจึงได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้แม้ว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์จะไม่ค่อยถูกกันก็ตามครับแต่ยังไงอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาจากภพลาภะนะครับก็ยังส่งผลที่ดีๆสู่ภพของสุภะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับและถ้าเกิดใครนะครับยิ่งมีราหูนะครับอยู่ในเรือนราศีมังกรแล้วก็ดาวเสาร์จรเข้ามาทับราหูเดิมนะครับบอกได้เลยว่า คุณจะพบเจอสิ่งที่ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดดีๆเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดใครมีราหูตั้งรับครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับมีดาวศุกร์ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงของราศีมังกรอันนี้ก็จะต้องเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมีความขัดแย้งก่อนมีการต่อสู้ฝ่าฟันก่อนมีความเหนื่อยยากก่อนจึงค่อยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดใครอย่างที่บอกมีราหูตั้งรับในพื้นดวงเดิมเสามาทับนั่นคือโชคลาภใหญ่ที่สุดในรอบ30ปีของคุณเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของคุณเลยเพราะว่าจากสุภะเป็นความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่แล้วนั่นเองครับซึ่งดาวเสาร์และดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้นะครับในภพเรือนของมังกรจะมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะว่าเสาร์เป็นตรีโกณหลังกับชาวราศีพฤษภนั่นเองหรือเป็น5แก่ชาวราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่จะมีอิทธิพลของดาวเสาร์ส่องถึงลัคนาหรือความสำเร็จจะส่องถึงลัคนาของชาวราศีพฤษภนะครับหรืออีกมุมนึงนะครับชาวราศีพฤษภในจังหวะที่ดาวเสาร์ส่องถึงนะครับส่องแสงถึงนะครับจะเป็นลักษณะของการที่ชาวราศีพฤษภจะเป็นลักษณะของการวิตกจริตหน่อยนึงจะเป็นลักษณะของการคิดมากหน่อยนึงแล้วก็คิดลบนิดนึงตามนิสัยของดาวเสาร์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ส่องถึงลัคนาเกิดขึ้นจะมักส่งผลในเรื่องของการวิตกจริตง่ายๆจะมักส่งผลในเรื่องของการติดลบเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตง่ายๆได้ด้วยเช่นกันจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันจากการที่ดาวเสาร์มาอยู่ในภพนี้นั่นเองครับชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีความกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ถามว่าความกังวลนั้นจะเป็นลักษณะของการแค่คิดไปเองเท่านั้นครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าดาวอย่างที่บอกครับเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือน30 ปีเกิดขึ้น1ครั้งอยู่ในภพสุภะด้วยอีกต่างหากจึงทำให้ความสำเร็จของคุณนะครับจะส่งผลอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับในรอบ2 ปีครึ่งจากนี้ไปนั่นเองครับเพราะว่าเสาอยู่นิ่งๆนะครับอยู่ในภพเรือนของตรงนี้ไปแบบยาวๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและนอกจากนั้นนะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับเดินเสิร์ชนะครับก็คือตั้งแต่วันที่6ธันวาคมเป็นต้นไปครับจนถึง5มีนาคมปี64ครับเป็นลักษณะของการที่เสาเดินเสิร์ชหรือว่าเดินออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวก็ว่าได้เรียกได้ว่าความสำเร็จของคุณนะครับจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันเฉียบไวเลยทีเดียวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณประสบความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วทันใจคุณอย่างแน่นอนครับแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับปี 64 จนถึงวันที่ 28 กันยายนปี 64 นะครับจะเป็นลักษณะของการที่เสาจะโคจรวิปริตเดินถอยหลังหรือเรียกว่าพักองศาเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่เสาเดินถอยหลังจะทำให้เรียกว่าความสำเร็จของคุณที่คุณคาดหมายอยู่หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดตั้งเป้าไว้อยู่อาจจะมีเกณฑ์การล่าช้าเกิดขึ้นนะครับใครที่อยู่ในระบบการศึกษาหรือใครที่จะศึกษาเรียนรู้อยู่ก็มีเกณฑ์การที่คุณจะจบช้ากว่ากำหนดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครที่ตั้งเป้าอะไรก็ตามครับมักจะส่งผลอิทธิพลให้คุณเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 28 กันยายนเป็นต้นไปในปีหน้านะครับเสาร์ก็จะกลับมาเดินเป็นปกติอีกครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็จะกลับมาสู่ชีวิตของคุณ อีกครั้งเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้านั่นเองครับคราวนี้กลับมาดูในเรื่องของดาวพฤหัสกันต่อนะครับดาวพฤหัสนะครับของชาวราศีพฤษภจะอยู่ในเรือนของราศีมังกรนะครับจนถึงเพียงแค่วันที่ 29 มีนาคมเท่านั้นครับเพราะว่าหลังจาก 29 มีนาคมเป็นต้นไปเวลา 11:48 น.ครับดาวพฤหัสของคุณนะครับจะยกออกมาจากราศีมังกรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมหรือว่าภพเรือนของราหูนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่พฤหัสมาอยู่ในเรือนของราหู แล้วก็ซึ่งราหูนะครับของคุณเป็นเรือนของกัมมะหรือการงานของชาวราศีพฤษภอีกด้วย บอกได้เลยครับว่าลาภะมาอยู่ในกัมมะหมายความว่าชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้เรียกว่าลาภะมาอยู่ในงานครับหรือเรียกว่าการงานของคุณมักจะผ่านไปแบบสบายๆหรือผ่านไปแบบชิลๆหรือว่ามีใครมาช่วยเหลือการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นลาภะมาอยู่งานหมายความว่าคุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จจากการที่มีใครบางคนหนุนนำความสำเร็จมาสู่คุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีความช่วยเหลือเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเกี่ยวกับการงานของชาวราศีพฤษภนั่นเองครับซึ่งดาวพฤหัสนะครับจะให้คุณแก่ชาวราศีพฤษภจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนเท่านั้นครับเพราะว่าหลังจาก 16 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะทำการโคจรวิปริตหรือพักองศาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนั้นการงานของคุณสิ่งที่เคยช่วยเหลืออยู่ๆมันก็มักจะเกิดการที่เขาล่าถอยออกไปหรือเกณฑ์การที่คุณคิดว่าประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆก็เกิดความยากเข้ามาครับหรือว่าเกิดอุปสรรคเข้ามาในช่วงจังหวะนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าดาวพฤหัสของคุณไม่ใช่ว่ามาจากภพลาภะเท่านั้นแต่ดาวพฤหัสของคุณก็ยังมาจากภพที่มาจากมรณะหรือทุสถานภพอีกด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการที่มรณะมาอยู่ในการงานแล้วก็เดินพักองศาในช่วงจังหวะนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความล้มเหลวเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นหรือการงานของคุณมักจะก่อเหตุให้คุณจะต้องมีเกณฑ์การแก้ไขเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีเกณฑ์การที่ต้องปรับปรุงอย่างหนักเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนั้นถ้าเกิดใครเปลี่ยนงานในช่วงจังหวะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการที่คุณอาจจะได้งานที่ยากลำบากหรือว่าจะมีเกณฑ์การตกงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงหลังจากวันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไปจังหวะนี้เรื่องการงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระมัดระวังเข้าไว้ครับเป็นลักษณะของการที่พักองศาจนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 64 นั่นเองครับซึ่งการเดินถอยหลังพักองศาของดาวพฤหัสนะครับจะทำให้พฤหัสของคุณนะครับจะถอยกลับเข้ามาสู่ในราศีมังกรนะครับในวันที่ 28 กันยายนปี 64 นั่นเองครับเวลา 02:10 น.ครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเป็นลักษณะของการที่ถอยเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรในภพสุภะอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรนะครับถอยหลังเข้าไปหลังจากวันที่ 28 กันยายน 64 ก็จะเป็นลักษณะของการที่ งานของคุณจะถดถอยเกิดขึ้นความสำเร็จที่ตั้งเป้าจะเป็นลักษณะของการมีปัญหาเกิดขึ้นให้ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆความคาราคาซังต่างๆจะเข้ามาให้คุณจะต้องมีการแก้ไขเกี่ยวกับการงานของคุณคนที่เคยช่วยเหลือคุณนะครับอยู่ๆก็จะถอยห่างหนีห่างตัวคุณออกไปทำให้คุณต้องเหนื่อยหนักเกี่ยวกับการทำงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงจังหวะนี้เมื่อเกิดจุดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับบอกได้เลยครับว่าหลังจากนั้นครับจุดสำเร็จของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับหลังจากวันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไปครับเพราะเนื่องจากว่าในช่วงจังหวะนั้นดาวพฤหัสของคุณจะกลับมาเดินเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ดาวลาภะของคุณกลับมาเดินเป็นปกติก็จะเป็นลักษณะของการที่จะเดินหน้าเกิดขึ้นทำให้นะครับในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับดาวพฤหัสของคุณจะยกออกมาจากราศีมังกรแล้วก็เข้าไปสู่ในราศีกุมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นเรียกว่าลาภะนะครับมาทับการงานของคุณอีกครั้งและเดินดีเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งด้วยครับเพราะฉะนั้นจังหวะความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นแล้วครับหลังจาก 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองเกี่ยวกับการงานของคุณงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นะครับจะเป็นความราบรื่นแบบไม่ถอยหลังแล้วคือความราบรื่นแบบยาวๆเลยทีเดียวก็ว่าได้จะมีความมั่นคงชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าดาวเสาร์ของคุณก็เดินไปปกติเช่นเดียวกันในช่วงปลายปีนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คืออิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่จะส่งผลถึงชาวราศีพฤษภตั้งแต่การที่ดาวทั้งสองย้ายภพเรือนนะครับคือดาวเสาร์นะครับจะทำการย้ายภพนะครับออกมาจากราศีธนูเข้าไปสู่ในราศีมังกรครับในวันที่ 5 ธันวาคมปี 63 นั่นเองเวลา 8:42 นาทีเช่นเดียวกันครับกับดาวพฤหัสนะครับจะยกจากราศีธนูนะครับเข้ามาสู่ในราศีมังกรในวันที่ 14 พฤศจิกายนเวลา 2:50 นาทีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าหลังจากวันที่ 14 พฤศจิกายนเมื่อดาวพฤหัสยกเข้ามาสู่มังกรชาวราศีพฤษภจะดีขึ้น step แรกครับแต่ครับหลังจากวันที่ 5 ธันวาคมเช่นเดียวกันครับเมื่อดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีชาวราศีพฤษภก็จะดีขึ้นเป็น step ที่ 2 เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าการยกย้ายราศีของดาวทั้งสองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนี้จะส่งผลให้คุณแก่ชาวราศีพฤษภอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับ แน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add Line ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ